ปามปมปมปม
ทำอะไรอ่ะ
จะเป็นจุดเริ่มต้นของ การเดินทางในครั้งนี้ นายคิดว่าจะเป็นการเดินทางครั้งแรกไหม
มั้ง
แล้วนายล่ะ
เขามาบ่อยแล้ว
ฉันก็มาบ่อยเหมือนกัน มันสุดยอดมากเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้าง และสร้าง งานนี้มีห้องด้วย
คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ก็คงรู้สึกดีอะ ยังกับ
อันนี้เจ๋งกว่า สนามหญ้าเรียบ
เดี๋ยวนะ
เพื่อน ถ้าหากว่าที่นี่ไม่ใช่โบราณสถาน เป็นที่คุมขังอะไรบางอย่างเนี่ย นายคิดว่ามันจะเป็นที่คุมขังอะไรอะ
น่าเบื่อมาก
เงียบก่อนทุกคน
แถวที่หนึ่งอยู่ไหนแถวใครแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่ง
ไหนวะ
เตรียมนะครับเตรียม ฟ้าแดดมันแรง
บ่อน้ำนี่หว่า